ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปรับเบาะรถพี่วุฒิกัน นะครับ กล้องอาวุธประจำกายยังอยู่ อยู่นี่อยู่เลย ไม่ได้เอาลงรถครับวันนั้น ไปเล่นมาก็ เอาไว้บนรถ ไม่ได้เอาลงเลย ระยะทางจากนี้ไปก็หลายกิโลเหมือนกันนะ ไปถึงร้านเบาะก็หลายกิโลเหมือนกัน ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ขากล้อง ซื้อตัวไหนแบบไหนมาก็ไม่ทน อู้ยแล้วจะซื้อยังไงอีกวะเนี่ย หมดเงินไปกับการซื้อขากล้องเนี่ย อู้ หลายพันแล้วนะครับ ยอมรับเลยว่าหลายพัน อย่าง เอาง่ายๆตั้งแต่ทำ YouTube มานะครับ ผมหมดเงินไปกับการซื้อขากล้องซื้อไม้โกโปรซื้อ เอ่อ ไม้กันทรงกันสั่นเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีเป็นหมื่นแล้ว นะครับ มีเป็นหมื่นแน่นอนนะครับ อย่างไม้โกโปร ที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบไฟฟ้าสามขาตั้งตัวนั้น ที่มันหักไปนะก็ตัวนั้นก็พันสี่ อ่าแล้วก็ไม้กันสั่นที่เป็นไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบไฟฟ้า ซื้อมา ใช้ได้ไม่กี่ครั้งเองนะครับ เอ่อไฟแบตเตอรี่มันหมดไวมากเลย นะทั้งๆที่ไปซื้ออยู่ที่ห้างนะผมไปซื้ออยู่ที่ห้างเลยตอนนั้น นะครับ ในราคาผมซื้อตอนนั้นน่าจะ สามพันเก้าร้อยนะ สามพันเก้าร้อย สมัยนั้นมันแพง ทุกวันนี้ถูกของจีนเยอะแยะเลย แล้วก็ ไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไร ขาตั้งกล้องขาตั้งกล้อง ตอนนั้นก็ซื้อ สองพัน กว่าบาท ทุกวันนี้ก็ถูกแล้วเหลือ หลักร้อยก็มี พันต้นๆก็มีนะ เยอะมากเลยแล้วก็มาขาจับขาจับโทรศัพท์เนี่ย ขาจับโทรศัพท์หน้ารถยนต์เนี่ย เชื่อไหมว่าผมหมด ผมพูดได้เต็มปากเลยน่าจะประมาณ เจ็ดแปด อันแล้ว แล้วอันที่แพงสุดที่ผมซื้อก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็ไม่ทนเหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่ทนเหมือนเดิมเลยแล้วก็มาใช้ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้เลยไม่มีเลยไอ้พวกสองร้อยสามไอ้สองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทไม่มีผมไม่ได้ใช้เลย เอ่อเห็นเขาบอกว่าเออสองร้อยสามสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนี่จับดี ก็ซื้อสี่ร้อย วันนั้นก็ไปซื้อก็ไม่ ได้เรื่อง แล้วก็ตอนที่ไปซื้อโทรศัพท์ ให้แม่บ้านนะครับไปซื้อ iPhone ให้แม่บ้าน ก็เห็นอยู่ในร้านขาย iPhone เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยพี่ดี จับ ไม่มีสั่นไม่มีสะบัด รับรอง ก็ซื้อมา สุดท้ายแล้ว ก็สั่นเหมือนเดิมครับที่เอาไปติดเจ้าอินดี้ครับที่ติดอยู่บนเจ้าอินดี้ทุกวันเนี่ย ก็สั่นเหมือนเดิมครับ ขายาวๆอ่ะโอ้ ไม่ได้เรื่อง ผมไม่รู้จะเอายี่ห้อไหนแหละ นะครับ สุดท้ายก็นี่แหละเอาของของถมเนี่ยมาใส่เนี่ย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 ที่อยู่ตอนนี้ก็เป็นของของถม นะครับ ถูกๆนะครับสองร้อยกว่าบาท สั่นมั่งดิ้นมั่งก็อย่าว่ากันเด้อ จะไปรับเบาะรถพี่วุฒิครับ ไปกันเลยพี่น้องไปกันเลย สายสาม มีตำรวจตั้งด่านไหมวันนี้ ทุกทีนี่ไม่พลาดนะ สายสามเนี่ยต้องมีตำรวจตั้งด่านไม่ความเร็วก็ ควันดำเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ด่านท้องที่ก็ควันดำ นะครับจราจรกลาง ไปงั้นนะทุกทีจะตั้งอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงที่ผมวิ่งผ่านเนี่ยหน้าขนส่งเนี่ย ดักจับพวกรถส่งของนะครับ โดนกันทั่วหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูขับรถไม่มีมารยาทเห็นไหมเนี่ย ที่ที่เขาไม่ให้กลับรถก็พากันกลับนี่แหละครับ ความมักง่ายของคนเรา พอเกิดอุบัติเหตุมาทีนี้ก็เอาละ เสียเวลากันทั้งคู่ สั่นหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง นี่เป็นตัวขาจับกล้องแบบขาสั้นเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยที่เขาบอกว่า เอ่อ กันสั่นได้ดี ขณะที่รถวิ่งนี่ ก็ลองดูครับ ว่ามันจะดีจริงเหมือนที่เขาว่าไหมแต่ผมก็ว่ามันก็ยังสั่นอยู่แหละ เจอถนนที่ขรุขระลูกรังหรือเป็นหลุมเป็นบ่อมันก็ ดิ้นเหมือนกันนะเนาะ เนี่ยมันก็ดิ้นตามรถอ่ะรถก็ยังสั่นดึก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 เลย เดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยวขวา ถนนอักษะ ก็คือถนนหงส์นั่นเอง นะครับเป็นถนนที่ ประดับประดาด้วยเสาหงส์นะครับผม ติดไฟแดงก่อนนะ อี วี นี่ รถ อี วี ครับรถไฟฟ้า ถนนตรงนี้ เลี้ยวขวาได้สองเลนนะครับ เมื่อก่อนนี่เลี้ยวได้เลนเดียวต้องเสียบหัวไปเหมือนคันนู้นครับ แต่ทุกวันนี้เขาก็ปรับเปลี่ยน สัญญาณจราจรให้ใหม่ก็คือสามารถเลี้ยวได้สองเลน นะครับ นี่ครับถนนหงส์ครับพี่น้อง เป็นถนนที่มีความสวยงาม อีกเส้นหนึ่งนะครับของกรุงเทพมหานคร ถนนเส้นนี้อยู่ที่เขตทวีวัฒนาครับ อยู่ด้านหลังวังทวีวัฒนานะ ด้านด้านด้านฝั่งทางทิศใต้นะครับฝั่งทางทิศใต้ของวังทวีวัฒนา นะครับ ถนนเส้นนี้ก็ จะตัดข้ามคลองทวีวัฒนาเพื่อที่จะไป ชนกับสายสี่นะครับผม สายสี่กระทุ่มแบนนะครับ ถนนเส้นนี้มีความยาวอยู่ที่ สี่กิโลเมตรนะครับ อยู่ที่สี่กิโลเมตรสี่หรือห้าวะเออผมก็จำไม่ได้ขอโทษทีนะ อุ้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปริ้วเลย ข้างหน้าเราก็จะเป็น สวนพุทธมณฑลนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายออก สายสี่นะครับผม เพื่อจะวิ่งมุ่งหน้าไปทางอำเภอกระทุ่มแบน นะครับ จุดหมายของเราก็ข้ามแยกสายสี่ไปแล้วก็ ออกซ้าย นะครับอยู่ตรงตีนสะพานทางลงสายสี่พอดี นะเดี๋ยวเราไปกันเลย เราจะถึงร้านแล้วครับ หลังจากที่เรา ฝ่าฟันรถติด ที่สายสี่มานะครับเส้นพุทธมณฑลสายสี่ โอ้ยรถทำไมมันติดจังก็ไม่รู้นี่ครับถึงแล้ว เบาะเห็นไหมครับร้านเบาะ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 นะครับ เอา เดี๋ยวเราก็จะ หาวิธีออกซ้ายไปเลยนะครับ ต้องให้รถ สองคันนี้ไปก่อน แล้วเราก็จะปื๊ดไปเลย นะครับ อืมอันตรายนะครับตรงนี้ แต่ก็ใช้ความระมัดระวังเอาเขาก็เข้าใจอยู่นะครับว่าเรา จะต้องข้ามเลนนะ รถ โอ้เหลือแท็กซี่มาแท็กซี่มา โอ้ ก็ยังเหลือรถเอ่อ แท็กซี่เหมือนกัน <laughs> เฮ้ย เอาไปได้ไปได้ ไปได้ครับไปได้ อือ นี่ฮะ ฟึด ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะกลับรถ เอ้ยไม่ใช่ดิแล้วเราก็จะถอยหลังพูดผิด ตีไฟฉุกเฉินหน่อยแล้วกัน ตึ๊ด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  ดีนะไม่ตีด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 เหมือนรถหกล้อ ครับ ถึงแล้วร้านเบาะ เออ เดี๋ยวเรา จอดจอดหน้าฮุนไดนี่ก็ได้ เออ จอดหน้าฮุนไดนี่แหละ นี่มันจะหน้าร้านเขาเกินไป ตรงนี้แหละ นะครับ ไปเดี๋ยวลงแวงล่างไปดูเบาะดินด่วนกัน นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ เรียบร้อย นี่ มี เย็บเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เบาะรถพี่วุฒินะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว มารับเบาะรถพี่วุฒิกลับบ้าน ตรวจสอบความเรียบร้อยให้ดีๆ นะครับมีตรงไหนอีก โอเคเย็บสวยอยู่ครับเย็บสวยอยู่นะเย็บสวยอยู่ นี่ร้านที่เราไว้วางใจ นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อย เขาเอามาตั้งตากแดดเพื่อว่า ให้มัน เซ็ตตัวนะครับผ้าหนังมันจะได้ตึงเวลามันโดนแดดเพราะมันเป็นหนัง พี ยู ตัวนี้เป็นหนัง พี ยู นะ เอา เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันก่อน จ่ายตังค์ ค่าเบาะค่าเบาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึง
ครับอะไรเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
ไม่รอให้คน
อ๋อ โอ้ ฮุนไดคันนี้ สภาพทำไมมันยับเยินอย่างนี้ ดู มา เบียดมานะครับ ร้านเดิมร้านเดิมโอ้โหนี่เพื่อชีวิตมากเลย นี่ครับ ทุกอย่าง งานเพื่อชีวิต โอ้ยนี่มัน ของจริงไหมนะ ฮะบินครับ นี่ งาน make งาน make handmade มีแต่ช่างด้วย แต่ช่างแต่ช่างแต่ช่างโบราณ ปลามีมารยาท เนี่ย แกเลี้ยงปลามีมารยาทด้วย ปลาครับ <laughs> เอา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกัน เดี๋ยวผมขอ เคลียร์ ค่าใช้จ่ายก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย